สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2565 นะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูกหวยเมื่อวาน ใครที่ตามทะเบียนรถแก้วก็เฮฮาปาจิงโกะไปกับแก้วเนาะ เพราะว่าก็ได้ตามที่บอกเลยก็คือ 70 นะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มมันก็จะมีตารางเนาะ ก็ถูกกันไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยอ่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคฟังให้ดี คนเกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์และวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเลขที่บ้าน จันทร์กับศุกร์เลขที่บ้านนะคะ วันนี้จันทร์กับศุกร์ให้ซื้อเลขที่บ้านที่อยู่อาศัย เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนนอนห้องอะไร ถ้าใครสำหรับไปทำงานต่างจังหวัดเป็นเซลล์ก็ซื้อเลขห้องก็ได้นะคะ นอนที่ไหนซื้อเลขที่บ้านนั้นหรือเลขที่ห้องนั้นนะคะ จันทร์กับศุกร์วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับวันเริ่มต้นการทำงาน หรือเงินเดือนปัจจุบันในการทำงานตอนนี้ ถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ลองซื้อเลขที่บัญชีเงินฝากก็ได้ค่ะ วันอังคารนะ วันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเอง วันนี้วันพุธจะได้โชคได้ลาภจากเบอร์มือถือตัวเองจะซื้อผลรวมก็ได้ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายซื้อได้เลยค่ะวันพุธ วันพฤหัสกับวันเสาร์ย้ำนะคะพฤหัสกับเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ย้ำพฤหัสกับเสาร์เลขเกี่ยวกับคุณแม่นะจ๊ะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ขออวยพรให้พวกคุณเฮงๆปังๆกันจ้าบ๊ายบายจ้า